First blood. Double kill. Triple kill.
Slow me down, cause I feel alive now.
เอาละครับวันนี้ Free Fire ก็ได้ทำการปิดอัปเดตนะครับ คาดว่านะครับเซิร์ฟน่าจะเปิดประมาณไม่เกินหนึ่งทุ่มในวันนี้นะครับ อาจจะเปิดในหกโมงเย็นหรือหกโมงนิดๆนะครับผมอ่ะก็จะมีของใหม่มาอย่างหนึ่งที่ผมแบบโอ้โหคือ หลายคนเนี่ยนะครับผมได้คอมเมนต์กันในเอ่อเพจ Garena Free Fire นะครับผมว่าเฮ้ยมันคุ้นๆนะไอ้ปุ่มเนี้ยนะครับผมมันเหมือนเกมอะไรสักเกมนึงนะครับผมซึ่งผมก็ไปหามานะครับ ซึ่งไอ้ปุ่มเนี่ยลากเพื่อวิ่งเนี่ยนะครับผมมันเป็นปุ่มคล้ายๆกับของ PUBG PUBG มันจะเป็นปุ่มวิ่งต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมอ่าคล้ายๆกันนะครับผมอ่าถามว่าปุ่มนี้เอาเข้ามามีประโยชน์ไหมสำหรับผมผมคิดว่าไม่มีเลยนะครับผมอ่าคือผมคิดว่าแบบเดิมมันดีอยู่แล้วมันพลิ้วกว่านะครับผมเวลาการเล่นการอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าไอ้ปุ่มลากวิ่งมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะครับผมสำหรับความคิดผมนะเออแต่ผมคิดว่ามันอาจจะตั้งค่าได้อาจจะตั้งแบบแบบเดิมได้หรืออาจจะตั้งค่าแบบให้ลากวิ่งได้หรือได้ทั้งสองอย่างก็ได้นะครับผมอ่าเขาแค่เพิ่มตัวเลือกการลากวิ่งเข้ามาเฉยๆแต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ถือว่ามีประโยชน์อะไรนะครับอ่ะแล้วก็อันต่อมาเนี่ยนะครับผมก็จะเป็น เอ่อเสียงนะครับเสียงเวลาเรายิงคิวได้เนี่ยนะครับผม มันคล้ายๆกับเกมอะไรนะ อาร์ โอ วี นะหลายคนคอมเมนต์กันนะในเพจบอกว่ามันเหมือน อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับก็ช่วยตัดสินใจแล้วลองพิมพ์มาหน่อยว่ามันเหมือนจริงไหมผมก็ไม่รู้นะแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยอยากให้เอาเข้ามาหรอกไอ้พวกนี้นะครับผมเพราะว่ามันดราม่าเกม Free Fire มันเยอะอยู่แล้วอ่ะว่าก๊อปเกมนู้นเกมนี้นะครับแล้วเข้ามาแบบเนี้ยมันจะยิ่งดูแบบเออคนก็จะยิ่งมาพูดว่าเอ้ยก๊อปอีกแล้วเนี่ยก๊อปอีกแล้วประมาณนี้นะครับอาจไม่แน่นะคนที่แบบทำพัฒนาเกมอาจจะแบบรู้จักกันกับเกมอื่นก็ได้นะอาจจะรู้จักกับเกม PUBG อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าหรืออาจจะแบบรู้จักกันเป็นญาติพี่น้องกันหรือเปล่าสายเกมนะก็เลยทำออกแบบมาคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วคราวนี้มันใครมาที่หลังมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องก๊อปนะครับผมก็ไม่รู้นะไออันนี้นะหรืออาจจะก๊อปหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะตรงนี้นะเออแต่สังเกตแล้วมันมาคล้ายๆกันตลอดเลยนะครับก็ตัดสินเอาเองแล้วกันนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย